เฮ้ย ตัว warp เหรอ เอ้า warp มาตรงนี้ ต้องการถังดับเพลิงเหรอ ฮะ อยู่ดีๆภาพก็เป็นแบบนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย วิ่งกลับหลัง สวยแล้วทุกคน มันยากไปปะวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กับโอปอโคนี่คนเดิมนะคะ ทุกคนคือช่วงนี้ปออะน้ำหนักขึ้นมากๆเลยอะตอนแรกปอหนักอยู่ประมาณ 50 ใช่ไหม แต่ตอนนี้คือปอหนัก 56อะแล้ววันนี้นะคะปอก็มี mod นะคะจะมาเล่นค่ะ ซึ่ง mod นี้นะคะโคตรน่าสนใจ ภารกิจของ mod นี้นะคะก็คือว่าเราเนี่ยนะจะต้องหาของให้อินโฟจังนะคะ แล้วก็ต้องหาให้ครบด้วยนะ แล้วก็ในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังทำภารกิจให้อินโฟจังใช่ไหม ก็จะมีตัวละครตัวอื่นนะคะ ที่กำลังวิ่งพยายามฆ่าเรา ย้ำนะคะว่าวิ่งไม่ใช่เดินนะคะ แกมันน่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ จะมีสิ่งอื่นๆนะคะ มาขัดขวางเราด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอะไรบ้างเนาะ จะต้องเปิดตัวมอดก่อนนะคะ เราไปเริ่มกันเลยทุกคน อู้ มาแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อ เขากำลังนับถอยหลังอยู่ 2 1 อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะคะ นี่ไง เห็นไหม มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ เสียงเกมเนี่ยอาจจะดังหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ ไปเร็ว อะไรอ่ะ No event is going to happen หรอ กำลังมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเราค่ะทุกคน อะไรอ่ะ ว้าย อู้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว แบบนี้เลยเหรอ แล้ว คือ
Ready for a mission?
เสียงอะไรอ่ะ อะไรเหรอ อุ๊ย
Good luck.
อุ๊ย นี่ไง อินโฟจังบอกว่าเขาเนี่ยต้องการรูปปั้นนะคะ เดี๋ยวนะ รูปปั้นเหรอ รูปปั้นอันนี้เนี่ยปอจำได้ว่ามันอยู่ในห้องชั้น3นะคะเพื่อนๆ โหเอ้ย อินโฟจัง หู และนั่นคือฝูงของพวกที่มันจะมาฆ่าเรา ดูสิ มีคุณครูด้วย อะไรอะฮะ อยู่ดีๆภาพก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีนับถอยหลังด้วยนะคะ เอ้ย อ๋อ เมื่อกี้คือตัวเราวาร์ปใช่ปะนี่แหละ นี่แหละ มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงๆนะคะ ก็คือเหมือนว่าเขาจะสุ่มเอานะคะโหแล้วคือมันตามปอมาอย่างไวเลย เฮ้ยปอเจอแล้วทุกคน
Excellent.
รีบไปเร็ว โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ปอได้มาชิ้นหนึ่งแล้ว มันคือรูปปั้นค่ะเห็นปะ อยู่ข้างหลังเราอะหูจะว่าไปแล้วคือพวกนางเนี่ยก็วิ่งตามปออย่างไวเลยอะเรามารอดูว่าชิ้นต่อไปของอินโฟจังคืออะไรนะคะ แล้วก็นับถอยหลังอีกแล้ว คืออะไรเหรอ มีเสียงเพลงด้วย เฮ้ย อะไรอะเอ้า เดี๋ยว ตอนนี้ปอกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเฉยเลย เดี๋ยว โอ้ย ฉันไม่ชอบมุมมองแบบนี้เลยทุกคน อินโฟจังต้องการกรรไกรนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ มันจะเกิดขึ้นแค่ครั้งละ 15 วินาทีนะคะ ให้เราเนี่ยอดทนแล้วก็ผ่านไปให้ได้นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ปอต้องไปหากรรไกรให้เจอค่ะ กรรไกรเท่าที่ปอจำได้เนี่ย มันอยู่ในห้องเย็บผ้า อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ รอบนี้เราจะเจอกับอะไรวะ 2 1เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย วิ่งกลับหลัง สวยแล้วทุกคน มันยากไปปะวะ เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว วิ่งกลับหลัง โอ้โห โอ้โห ยากเกิน เดี๋ยว ทนหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ปอต้องไปเอากรรไกรก่อนนะ คือปอไม่รู้ว่าอินโฟจังนะคะ ต้องการทั้งหมดกี่อันนะคะสำหรับไอเทมนะ คือเมื่อกี้อะยากจริงๆนะ เอ้ากรรไกรไม่มีอะ เฮ้ยทำไงดี แล้วกรรไกรไปอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเขา random เว้ยมันมืด มันมืดเกินไป ปอมองไม่เห็นทาง โอ้ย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 ตอนนี้คือปอก็เดาทางเอานะคะ ทุกคนคืออะไรอ่ะ โอ้ my god โอ้โห โอ้โห แล้วคือปออ่ะเดาทางถูกด้วยไง นี่แหละประสบการณ์จากการที่ปอเนี่ยก็เล่นเกมนี้มานานนะคะ ทำให้ปอก็จำทางได้โดยที่มืดอยู่ แต่ตอนเนี้ยกรรไกรอยู่ไหนเนี่ย โอ้ my god หูย อีกแล้วเหรอ หุย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทุกคนยากมาก กรรไกรอยู่ไหนวะ เอ้า แล้วปอก็คือแบบว่าตัววาร์ปมาอยู่ชั้น2อีกแล้ว ห้องนี้ก็ไม่มี โอ้ my god มันยากมากทุกคน กรรไกรอยู่ไหนอะแล้วคือพวกนางก็แบบว่าวิ่งตามปออย่างไวเลยอะ อะไรอะอีกแล้วมันมาอีกแล้วรอบนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ต้องไปหาลานกว้างๆก่อนแล้วกันนะ6 5 4 3 2 1หุยคือตัวปลอมมันใหญ่ขึ้นเอ้ยทำไงดีออกไม่ได้เฮ้ยมันมาแล้วตัวปลอมมันใหญ่ขึ้นช่วยด้วยโอ้ยมาดิมาดิมาดิ ตอนนี้แหละโอ้ยในห้องเย็บผ้าก็ไม่มีค่ะห้องนี้ก็ไม่มีทุกคน ทำไงดี อุ้ยอีกแล้วมันกำลังจะมาอีกแล้วทุกคน ต้องดูให้ทั่ว ห้องนี้ล่ะ เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือจะบอกว่าอีเวนต์เมื่อกี้นี้คืออะไร แล้วฉันจะเล่นยังไงถ้าเกิดฉันขยับตัวไม่ได้แล้วเราจะต้องนั่งให้ถึง15วินาที ยังไงก็ไม่ได้ปะ
2,000 years later.
เราจะไม่ยอมแพ้ เราอ่ะมันเป็นพวกนักสู้อยู่แล้วคือแบบว่าตอนเนี้ยปอเล่นใหม่แบบ เป็นสิบสิบรอบแล้วทุกคนมาแล้วมันมาแล้วมาถึงก็เอาเลยนะคะ เฮ้ย ตัว warp เหรอเอ้า warp มาตรงนี้ โอเค
Good luck.
ตอนนี้นางต้องการมีด มีดอีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วปอก็หามีดไม่เจอนะคะ รอบที่แล้วเฮ้ยแต่ว่าเหมือนปอเห็นแล้วเลยอะ นี่ปะ นี่ไงมันปักมีดอยู่
Excellent.
โอเค รอบนี้คือถือว่าได้อยู่นะเพราะว่า มีดมันปักอยู่เลยนะคะก็เลยเห็นง่ายเนาะเอ้าไปไหนอะเอ้า ตัววาร์ปอีกแล้วเมื่อกี้นี้มาเลยมาเลย จัดไปเลยค่ะอินฟอจังชิ้นที่2บอกมาแกต้องการอะไรเร็วๆด้วยฉันใช้เวลาในการเล่นมอดนี้มาประมาณจะ 2 ชั่วโมงแล้ว
Ready for a mission?
ยังไม่ครึ่งทางเลยอะ <laughs> ยังไม่ครึ่งทางเลย
Good luck.
ฮะ อะไรนะ ต้องการมีดอีกแล้วเหรอ แกจะเอามีดไปทำบ้าอะไรวะตั้ง2อันนะฮัลโหล นี่ค่ะเฮ้ย ตัววาร์ปอีกแล้วเอ้ารอบนี้คือมาอยู่ในห้องนี่วาดรูปนี่ครับ กลับมาดูห้องนี้ค่ะเฮ้ยเจอแล้ว
Excellent.
สวย เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้คือมีดอะอยู่ตำแหน่งเดิม2ครั้งเลยนะคะถือว่าเลิศเลย ให้ฉันผ่านเถอะเพื่อนนะ ฉันเล่นมานานมากๆแล้วเพื่อนนะ ว่ามาชิ้นที่3ต้องการอะไรจ๊ะเร็วๆด้วย คือเวลาที่เราอะเก็บของได้ใช่ไหมคะก็จะมีของอะอยู่รอบๆตัวเราเห็นไหม มีด2เล่มนะคะ เร็วๆส
Ready for a mission?
ิ อะไรอะ
Good luck.
โอ้โห อันนี้อีกแล้วเหรอ มันต้องการอันนี้อีกแล้วทุกคนคืออันเนี้ยเขาให้คำใบ้ว่าสถานที่ที่เราจะพบได้ก็คือ1เลยห้องคณะ2คือห้องเก็บของและ3คือข้างในท่อระบายน้ำแล้วเราจะเข้าไปท่อระบายน้ำยังไงอะทุกคนว่าไหม เขาหมายถึง ท่อระบายน้ำตรงไหนวะเนี่ย โอเคค่ะนี่แล้วก็จะมีห้องเก็บของอันนี้ด้วยนะ อันนี้มีปะ ห้องนี้ไม่มีหรอห้องเก็บของมันมีกี่ห้องวะเนี่ยถ้ารวมเป็นห้องเล็กๆก็น่าจะมีชั้นละ1ห้องอะเหลือชั้น1ที่ยังไม่ได้ดูนะคะ โอ้ยอีเวนต์ จะมาบ่อยอะไรขนาดนี้เนาะเฮ้ยอันนี้ปะวะ โอเคค่ะเฮ้ยปอเจอแล้วปอเจอแล้วมันอยู่ในห้องนี้เอาเดี๋ยว หัวโล้นคือไรต่อมาต่อมาขอชิ้นที่4เลยเร็ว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 อินโฟจังอย่ามาถ่วงเวลาให้มันเสียเวลาเลยแกก็รู้ว่ายังไงอ่ะฉันก็ต้องรอดเฮ้อ แกรู้แกรู้ เมื่อไหร่อ่ะ เอายังอินโฟจัง
Ready for a mission?
เริ่มเลย
Good luck.
เรียบร้อยดัมเบลดัมเบลดัมเบล เราต้องวิ่งไปที่ หอการแสดงนะคะตอนนี้ปอไม่เจอพวกนางเลยอะนางอยู่ไหนวะหายไปเลยเว้ย ห้องนี้ก็ไม่มีว่ะตรงนู้นก็ไม่มีเฮ้ยเจอแล้วอยู่นี่ทุกคน สวยเราได้มา4ชิ้นแล้วนั่นไงมันอยู่กันตรงนั้น ก็มาดิรอบนี้ฉันจะต้องรอดแน่นอน พอเราเก็บมาได้4ชิ้นเราก็มีกำลังใจเล่นมากขึ้นนะคะทุกคน เฮ้ย เหมือนตัวปอจะวาร์ปเลยใช่ปะเหมือนจะวาร์ปเลย โอ้บัวโอ้ย
Ready for a mission?
ว้าไปไหนอ๋อโอเค ว้ามาแค่นี้ถือว่าได้อยู่
Good luck.
ฮะมันต้องการอันนี้อันเดิมเลยอะเมื่อกี้ปอไปเจออยู่ในห้องเก็บของชั้นหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวปอจะกลับไปดูห้องเดิมค่ะเผื่อว่ามันจะ drop ที่เดิมนะคะถ้า drop ที่เดิมนะบอกเลยว่าสวยเลยพี่น้องครับ ให้ผมผ่านเถอะครับผมเล่นมาจะ2 ชั่วโมงแล้วนะครับพี่ครับ นะครับพี่ ให้ผมผ่านเถอะครับ นี่มันอยู่ในห้องนี้เว้ยนี่ไงอยู่ตรงที่เดิมเลยทุกคนสวยเลยพี่น้อง
Excellent.
อันนี้คือ เราต้องหาให้ครบกี่ชิ้นก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเราตัวล่องหนน่ะ สวยครับ เราต้องหาให้ครบกี่ชิ้นวะแกต้องการอะไรคะนางอินโฟจังหู มันมาได้ไงวะทุกคน
Ready for a mission?
อุ้ย ชิ้นต่อไปเริ่ม
Good luck.
ฮะ ต้องการถังดับเพลิงเหรอถังดับเพลิงอะเท่าที่ปอจำได้นะคะก็คือมันจะอยู่แถวแถวห้องน้ำของเรานะคะ อันนั้นไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องเฮ้ยเจอแล้ว ว่าแล้วเชียว ฉันเจอถังดับเพลิงที่ใช้ได้แล้ว
Excellent.
โอ้โห มันมากันไวจังเลยอะตอนนี้ปอได้มาทั้งหมด5ชิ้นแล้วปะ ใช่ไหม1 2 3 4 5เฮ้ย5หรือ6วะ <laughs> ไม่รู้เลยอะ2 4 6เออใช่ปอได้มา6ชิ้นแล้วนะคะเอาดีนี่คือเราต้องหาของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ยากมากทุกคนใครที่เล่นต้องหัวร้อนเหมือนปอแน่ๆเลยอะรอบนี้เนี่ยอินโฟจังต้องการเศษโลหะนะคะ เศษเหล็กใช่ไหม
Good luck.
หรือว่ามันจะอยู่ที่เดิมวะตรงนี้ปะนี่ไงมันอยู่ตรงที่เดิมเลยทุกคน <laughs> สวยครับสวยเราได้มาทั้งหมดนะคะ7ชิ้นแล้วน่าจะยังขาดอยู่อีกชิ้นหนึ่งปะ หรือว่าเราต้องหาให้ครบ8ชิ้นวะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เอ้ย มาเลยเริ่มเลย อุ้ยวิ่งเร็ว ฟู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 เฮ้ย นางต้องการเหมือนเดิมเลยค่ะก็คือเศษเหล็กนะคะนี่ไง
Ready for a mission?
drop ที่เดิม เลยอะ
Good luck.
จริงปะ จริงปะทุกคนตอนนี้เราผ่านแล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยออกจากโรงเรียนนี้นะคะ
All objectives complete.
ได้เลยอินโฟจังเฮ้ยก็แปลว่าเราอ่ะจะต้องหาของให้ครบประมาณ8ชิ้นจริงๆด้วยนะครับแล้วไงต่ออ่ะอ๋อ
Exfiltrate.
นี่หรอ อุ้ย ว้าว victory วู้ฮู้ปอผ่านแล้ว ในที่สุดปอก็เล่นจนผ่านนะคะ คือจะบอกว่าทุกคนคลิปนี้นะคะ ความเป็นจริงอ่ะคือปออัดมาประมาณ2ชั่วโมงนะ แต่ว่าปอก็ตัดให้มันเหลือแค่ส่วนที่สำคัญเท่านั้นนะคะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปนี้คือปอก็ใช้ความตั้งใจแล้วก็พยายามในการเล่นให้จบนะคะเนาะ ถ้าใครที่อยากจะลองเล่นมอดนี้นะคะ ปอจะแปะพิกัดนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะ จะบอกว่ามันมีแบบยากด้วยนะ มันจะมีทั้งความ ง่ายสุดง่ายปานกลางปานกลางแล้วก็ยากแล้วก็โคตรยากค่ะ ทุกคนก็คือมีความยากมีความอะไรให้เราเลือกเล่นหลายอย่างมากๆเลยนะ ทุกคนก็ลองไปเลือกเล่นกันดูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย ยากจริงทุกคนมอดเนี้ย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน